สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับคลิปถักเสื้อ ดอกไม้นะคะ ลายดอกไม้ผสมสีนะคะ คืออันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ ดาวจะมา เริ่ม ต้นทำตะข่ายเลยนะคะ อันนี้คือปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือดาวปักหมุดแล้ว ยังไม่ได้ถักตะข่ายเลย ทีนี้เราจะลงตะข่าย เราจะเริ่มตรงไหน เราเริ่มได้ทุกที่นะคะ แต่ดาวจะ มาเริ่มตรงมุมนี้ก่อนเลย ดาวจะค่อยๆถักไล่ไปนะคะ แต่คือ แล้วแต่ความสะดวกของเราความถนัดของแต่ละคนนะคะ อย่างดาวเนี่ยถักดาวถักมือซ้ายเนาะ ดาวก็จะมาฝั่ง เริ่มจากฝั่งนี้นะคะ คือเริ่มแรกเราก็ เราต้องปักปักหมุดตึงนะคะ ถ้าหมุดมันไม่ตึงเนี่ย เวลาเราเกี่ยวอะไรนี่มันจะไม่ มันจะย้วยนะคะ แล้วมันจะไม่ไป คือดาวจะมาเริ่มฝั่งยึดอันแรกคือเกี่ยวอันนี้แรกนะคะ เพราะว่าสีมันทึบ ตรงนี้โมทีฟมันจะหนานะคะ พอโมทีฟมันหนาเนี่ย เวลาเราซ่อนได้แล้วมันจะไม่โผล่ไปด้านนอกนะคะ เพราะว่าฝั่งที่เราถักนี่จะเป็นฝั่งด้านในของตัวเสื้อนะคะ อ่า เราก็ผูกปมไปเลย ผูกไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย เอา ด้ายที่ใช้นี่เป็นด้ายวีนัสเบอร์สี่สิบนะคะ ด้ายเบอร์สี่สิบ ที่ดาวใช้สีเทาเพราะว่า คืออยากให้งานโมทีฟอะ มันมีมิตินะคะ ทีนี้เราก็เริ่มนะคะ เราก็เริ่ม เวลาเราถัก เราต้องส่ง หาวิธีส่งด้ายนะคะ การจับมือเงี้ย อย่างดาวนี่ดาวจะจับอย่างเงี้ย คือมันจะไม่เหมือนเวลาเราถักโครเชต์นะคะ เราจะต้องส่งได้อย่างนี้เพราะว่า เราพันได้อย่างนี้มัน มันจะไม่ถนัดนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พัน พันหัวเข็มหนึ่งหรือไม่ก็พันสอง อันนี้มันแล้วแต่ว่า ช่องไฟที่เราจะทำตะข่ายนี่มันมากหรือว่ามันน้อยนะคะ อย่างตรงเนี้ย มันน้อยใช่ไหมคะ ดาวก็พันแค่ครั้งเดียว ทีนี้เราก็ มาสาม พอตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะมาตรงนี้ เราจะพันสองแล้วกัน เพราะว่ามันจะยาวมานิดนึง เวลาเราถักตะข่ายนะคะ คือ เราต้องหาท่าให้มันได้นะคะ เอาที่เราถนัดเห็นไหมคะ อันนี้มันก็จะมาเป็นสาม เราก็พันสองนะคะ มาตรงนี้เราก็เกี่ยวขึ้นมา เวลาเกี่ยว ตรงโมทีฟอะ ให้เกี่ยวคู่นะคะ มันจะได้หมด งานเรามันจะได้ไม่ย้วยออกมาเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาหนึ่ง สามเห็นไหมคะมันก็จะมาสามทีนี้เราจะมายังไง ถ้ามาสามใช่ไหมคะเราก็เราต้องหันอันนี้ด้วย ถ้ามาสามมันมานี้ มันจะกว้างไป เอามาสองแล้วกันเพราะเราจะมาฝั่งนี้กว้าง มาสองก่อน ตรงนี้เราก็เลื่อนอันนี้เราก็หาไว้นะคะหาไว้ปักหมุด มาสามฝั่งนี้นะคะ เวลาเกี่ยวนี่เกี่ยวคู่นะคะเกี่ยวห่วงคู่ ถ้าเกี่ยวห่วงเดียวแล้วมันจะยานนะคะ เนี่ย พอตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้เราก็เกี่ยวไว้เนี่ย เนี่ย มันก็จะไปของมันอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาโซ่สาม เรามาสองนะคะเราก็เกี่ยวมา เราก็จะเกี่ยวมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้มันเป็นช่วงชายนะคะเราจะไม่ถักเลยมาตรงนี้เพราะว่าแบบแบบที่ดาวจะ ที่ดาวต้องการคือเฉพาะตรงนี้นะคะจึงช่วงชายตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น เป็นชายเสื้อ เราจะไม่ไม่ถักมาถึงตรงนี้นะคะเราจะปล่อยให้มันเป็นชาย ให้มันมีไฮไลท์สวยๆอย่างนี้นะคะความ ให้มันล้ำออกมาอย่างนี้เราปล่อยไปเลย เราก็มา ตรงนี้มันต้องมาสองมาสามนะคะ เราก็มาตรงนี้ อ่าอันนี้เห็นไหมคะเวลาเราตักเราเราเกี่ยว ให้มันเกี่ยวได้คู่นะคะ โอ้ ต้องหาท่าให้ได้นะคะเวลาเราถักอย่าง เราต้องหาท่าของเราให้มันได้ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะอันนี้เวลาเราถักไปตรงนี้ใช่ไหมคะ เอ๊บอืม เราก็มาตรงนี้ คือตรงนี้เราก็ปล่อยมันไปเลยนะคะตรงนี้มันก็จะเป็นชายของมันไป ทีนี้เราก็ ลงตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ให้ช้าๆเนาะสำหรับคนที่กำลังจะถักเนาะ นี่ค่ะเราก็พันสองขึ้นมาแล้วมาเกี่ยวตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็เกี่ยวไว้ อ่าตรงนี้นะคะ ทีนี้เราทำยังไงเราเราไม่ต้องตัดได้นะเราข้ามตรงนี้มาเลย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อ่า คือตรงนี้ดาวจะมาข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ สาม เห็นไหมคะ เราก็มาเกี่ยวตรงนี้ คือเราจะข้ามมาฝั่งนี้นะคะ อืม อันนี้คือจะเป็นช่วงชายใช่ไหมคะ เราก็จะปล่อยมันไปเลยอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็จะมาตรงนี้ เราก็มาเริ่มเริ่มมาสาม คือไม่เกินสามนะคะ เวลาดาว คือมันจะไม่เท่ากันทุกอัน มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าตะข่ายอย่างเงี้ย ช่วงช่อง ช่องตะข่ายมันจะเท่ากัน บางครั้งเราถักนะคะ เราต้องดูสถานการณ์มันด้วย ว่าเราไปได้ไหม เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ย ที่เราก็เลื่อนมาตรงนี้ นี่ มาสาม เราก็มาเก็บตรงนี้ เพราะว่าเราจะขึ้น เห็นไหมคะ คือเราจะขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมคะ เราก็เกี่ยว บางครั้งเราก็ใช้มือยึดไว้ หนึ่ง แค่สองพอ ตรงนี้เราจะมายังไง เรามาทางนี้ก็ได้อะ ถ้ามาตรงนี้เราแค่ พันสามนะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นไปข้างบนเนี้ย เวลาเกี่ยวเราต้องเกี่ยวคู่นะคะ เกี่ยวตรงโมทีฟให้เกี่ยวคู่ ให้มันได้สองอ่ะ อืม เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็เลื่อนมา เราก็เลื่อนมาตรงเนี้ย ทีนี้เราก็จะมาเกี่ยวตรงเนี้ย ทีนี้เราก็มาฝั่งนี้นะคะ คือเราพยายามต้องฝึกนะคะ พวกนี้ถ้าเราไม่ฝึกนี่มันไม่ไปนะคะ เราต้องฝึกให้เราชิน ชินกับ การหาท่าหาอะไรเราอะ คือเราต้องมีเข็มหมุดนี่เราต้องปักให้ตึงตลอดนะคะไม่งั้นนะมัน มันออกมาเนี่ยเราก็เลื่อนมา แล้วก็เลื่อนมาทีนี้เราก็เกี่ยวแค่เกี่ยวหนึ่งก็พอ เพราะว่าตรงนี้มันแค่นิดเดียวเราต้องการแค่นิดเดียว ปึ๊บ อ่า นี่ค่ะ มันก็จะมา อันนี้คือที่เราได้มานะคะมันก็จะมาอย่างเงี้ยทีนี้เราก็จะขึ้นมาตรงเนี้ย ทีนี้เราก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะ พอตรงนี้ปุ๊บเราเราต้องหันหันแผ่นโฟมนะคะตรงแบบเราเนี่ย บางคนก็ก็จะถนัด หันตัวเอง ทีนี้เราก็มาโซ่สองมาเนี่ยหนึ่งสอง อันนี้เราต้องหาหมุดมาปักอีก ไม่งั้นทรงมันจะ ไอ้ทรงก้านดอกไม้มันจะเสีย ต้องใจเย็นเด้อ ใครก็ทำได้หมดนะคะ แต่แค่ขอแค่ต้องใจเย็นนะคะ มานี่เราก็เกี่ยวมาหนึ่งก็พอ เราก็จะมาฝั่งนี้มันก็จะถักกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ เกี่ยวก่อน ทีนี้เราก็พันสองนะคะ เราก็ปักหมุดไว้ ทำไมเราต้องปักหมุดไว้เพราะว่ามันจะได้นี่นะคะมันจะได้ ถักไปง่ายๆเนี่ยมันก็มานี่ของมัน เอาตรงนี้จะไปยังไงคะทีนี้เราก็เนี่ย ไปทางไหนเราเอาเราก็มาพันหนึ่งมานะคะเราก็มาตรงนี้ เราจะกลับมาทางขวาเหมือนเดิม คือเราจะออกจากมุมนี้ให้มันได้ ตรงนี้นะคะ พอตรงนี้ปุ๊บเราเกี่ยวตรงนี้ก่อน ไปแบบช้าๆเนาะจะได้เข้าใจ ถ้าเราใช้ได้เส้นเล็ก คืองานเรามันก็จะละเอียดขึ้นมานะคะมันก็จะ มีมิติกว่าเดิมงานงานโมทีฟเรานะคะเห็นไหมคะทีนี้เราก็ข้ามมา ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ทำไม มันไม่เท่ากันตะข่ายอ่ะ เนี่ยเราก็มาตรงนี้ค่ะเนี่ย อันนี้มันข้าวข้ามไปนี่เราก็มาตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะมาเนี่ย เราก็มาโซ่สาม หมดเราก็ต้องถอดออกด้วยนะคะไม่งั้นมันก็จะเกะกะเราก็เอาไว้จะไปปักตรงรอบ ตรงนี้มันมายังไงอ่ะเราก็มาตรงนี้ให้มันตึงก่อน พอตรงนี้ปุ๊บมันจะมาตรงไหนเราไม่ต้องไอ้นี่ค่ะ เราข้ามการมันไปเลยเพราะว่าเราจะใช้ ไอ้ด้ายเข็มสอยเก็บยึดไม่หลุดกันนี้เราก็ออกมาตรงนี้ เห็นไหมคะเราก็จะออกมาช่องนี้ แล้วก็ปักหมดทีนี้เราก็เกี่ยวไป เราก็มาสองมันต้องดูนะคะว่าเออเรามา เราจะสองหรือสามมันก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงที่เราเราถักออกมานะ ความห่างของตัวโมทีฟมันห่างมากหรือห่างน้อยอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องดูตัวนี้ด้วย นะคะเราก็ออกมาตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะดาวจะให้ปรับให้ก่อน ทีนี้เราก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวมา เนี่ย พอตรงนี้ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วเนาะเราต้องพันพันแล้ว เราก็พัน พันแล้วก็เกี่ยวมา บางครั้งเราก็ต้องเลื่อนเข็มหมุดอะไรไปด้วยนะคะเวลาเราทำ เลื่อนเข็มหมุดแล้วก็เลื่อนพวกไอเนี้ย ตัวโมทีฟแผ่น ที่เราวางอะ ถ้าคนมีที่เยอะเขาก็จะวางไว้บนโต๊ะก็ได้ค่ะแต่เขาก็ใช้ตัวเขาเลื่อนแต่ดาว มันต้องใช้เลื่อนโมทีฟดาวจะถนัดเนี่ยตรงนี้มันมาอย่างเงี้ย เราจะไปไหนเราก็มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้มันแล้วแต่เราว่าเราจะไปทางไหนนะคะมันไปได้หมด เนี่ย จะไปทางไหนก็มาทางนี้ดีกว่าคุณดาวเนี่ยเราก็มาตรงนี้ค่ะ เราออกมาตรงช่องแคบแล้วกันเนี่ย บางถึงตรงนี้บางทีเราก็ต้องไม่ต้องพันก็ได้นะคะเรายึดมาเลย โอ้เดี๋ยว เนี่ย เราก็ยึดมา พอยึดมาปุ๊บเราก็ ตรงนี้เลยเนี่ย เราก็เลื่อนหมดมาด้วย นี่ค่ะมันก็จะไปอย่างเงี้ยลองฝึกดูนะคะเวลาเราทำ นี่ค่ะมันก็จะได้อย่างเงี้ย อันนี้คือที่ที่ที่เราถักตะกี้นี้ใช่ไหมคะดาวก็ไม่ได้ว่าจำเป็นมันต้องเท่ากันไม่ซีเรียส แล้วก็ออกมาอย่างนี้นะคะเวลา คือตรงไหนก็ได้ที่มันออกไปได้ถ้ามันออกไม่ได้จริงๆเราก็ เราก็ตัดแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะลองดูนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ